สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งนาข้าวทุกคน นาข้าวแปลงนี่ใกล้จะสุกแล้วทุกคนเห็นบ่กลางๆมันก็เหลืองแล้วทุกคน นี่นาบ้านข่อยส่วนมากก็จะเป็นนาจังซี่แหละทุกคนแปลงบ่ค่อยใหญ่ดอกแต่เขาบ่เอิ้นนาที่ทุกคนคนในหมู่บ้านเขาเอิ้นว่าหนอง เขาเอิ้นว่าหนองทุกคน เพราะว่ามันจะมีหนองเล็กหนองน้อยหนองใหญ่ทุกคนนี่หนองน้อยๆก็จังซี่แหละทุกคน บางหนองก็น้อยกว่านี้เด้ทุกคนเออเขาเอิ้นหนองบางบางบ้านข่อยก็เอิ้นหนองแม่ทุกคนหนองคล้ายๆแบบ แหล่งน้ำอหย่างสั่นนะภาษากลางก็เอิ้นนะทุกคน เออ อันนี้กะหนองนี่ก็บ่ค่อยใหญ่ทุกคนแต่เขาบ่ได้มีซ้ำนี่เด้ทุกคนเขามีหลายหม่องเด้บางหม่องบางหนองก็สมมติว่าเจ้านี่เนาะบางหนองเพิ่นก็สามไร่สี่ไร่หนองเขาแบบบักใหญ่เลยเด้ทุกคน อันนี้เป็นเป็นเขานาดินทามนี่ทุกคน นาเขารวงรวงเขานี่จะได้น้ำหนัก ก็แปลกหน้าดินเหนียวนี่เวลาเขาเขาเขาแตกรวงออกมานี่ เขาแตกรวงออกมานี่คือได้น้ำหนักดีแท้ เจ้าของนามาเราจะมาเกี่ยวเขาหรือจังใดก็ได้ เวลาเวลาเขาแตกรวงออกมานี่ สิได้น้ำหนักหลายเด้ ตรงกันข้ามกับไอ้ ตรงกันข้ามกับ ตรงกันข้ามกับหน้าดินทรายเด้แต่หน้าดินทรายเขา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 จะบ่ค่อยมีน้ำหนักปานใด เออแต่หน้าหน้าดินเหนียวนี่ หน้าดินเหนียวนี่ หน้า หน้าดินเหนียวนี่จะจะจะ รวงจะค่อนข้างหนักนี่ทุกคนรวงรวงเขาก็จะค่อนข้างหนักเด้ เออ อ่ะเจ้าของนาเพิ่นมาเมื่อกี้นาเขาก็มีหลายแปลงทุกคนจักหม่องนั้นแน่หม่องนี้แน่หม่องนี้บ่ค่อยสุกเพิ่นก็ปล่อยไว้ก่อน จังซี่อันนั้นก็ไปถ่ารถเกี่ยวข้าวคือกันแล้วทุกคน รถเกี่ยวข้าวพู้นเขาเกี่ยวอยู่ข้างในลึกๆพุ่นทุกคน ก็ไปแย่งคิวกันทุกคน <laughs> คิวหน้าคิวหลังคิวก่อนผู้ใดไปเว้าก่อนพุ่นละไอ้ รถเกี่ยวข้าวเขาก็จดรายชื่อไว้เป็นเป็นตารางเป็นตารางแล้วทุกคน แต่บางคนไปจู้จี้เขาหลายบางเทื่อเขาก็อาจจะลัดคิวให้ทุกคน อืม กับเบิงเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาเบิงกลับไปรอรถเกี่ยวข้าวกันทุกคน หน้าผมก็มีอยู่พูนอยู่ไกลๆห่างจากนี้ไปประมาณสองกิโลล่ะทุกคน ผมก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อส่วนมากมีแต่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะให้น้องเพิ่นเฮ็ดหมดเลยทุกคนผมก็บ่ค่อยได้ไปสนใจหยังปานใด ถ้าผมเดินไปเรื่อยๆก็ฮอดอยู่แต่บ่ต้องห่อข้าวไปทุกคน ขากลับได้กลับบ่ไหวต้องห่อข้าวไปทุกคน อืม ถ้าขับรถเขาจะอ้อมโหทุกคนพุ่นขับขึ้นไปทั้งตลาดตัวอำเภอพุ่นก็โค้ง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 มาเรื่อยๆทุกคน ถ้าเราเดินลัดไปนี่จะบ่ไกลหรอกทุกคน ถ้าถ้าวัดเบิ่งจากหมู่บ้านผมนี่ก็ประมาณสองกิโลกว่าๆล่ะไปฮอดนาผมทุกคน อืม ไปฮอดพุ่นเขาจะมีป่าไม้สาดนี่ทุกคน จะมีป่าไม้สาด ไอ้คนอีสานคงจะฮู้จักมั้งเนาะป่าไม้สาดนะ ที่เขาเกิดเกิดเป็นแบบค่อนข้างรกรกรกนะแม่ทุกคน ก็เอิ้นป่าไม้สาดนะแม่ แล้วเขาจะชอบมีเห็ดขึ้นแม่ทุกคน ที่เขาจะมีเห็ดมีหยังขึ้นทั้งปีนะทุกคน บ้านข่อยก็เอิ้นป่าไม้สาดเออหน้าผมอยู่แถวๆพุ่นละทุกคนค่อนข้างไกลอยู่ ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมานี่ผมก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อเลยทุกคน ผมว่าว่างๆผมจะขับรถไปเบิ่งอยู่ผมก็บ่ได้ขับไปจักเทื่อ ว่าจะไปซอยน้องขนข้าวขนปลาก็น้องเพิ่นก็บ่ได้บอกจักเทื่อ อีกอย่างก็ซุมื้อมันก็บ่ได้ขนคือสมัยก่อนนะทุกคนคือผมบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนั่นล่ะ อืม คือผมบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนั่นล่ะ ถ้ารถเขามาเกี่ยวข้าวเฮาปรับนี่ทุกคน เขาก็จะมีรถ รถประจำตัวรถเกี่ยวนี่ทุกคน เขาแบบเขาบ่ให้เฮายากเลยแม่ทุกคน ถ้าเขาเกี่ยวปั๊บนี่ แล้วก็มีรถกระบะของเขารถทีมงานของเขา เขาจะขนข้าวไปให้เฮาเรียบร้อยเลยทุกคน ขนไปไว้ฮอดเฮือนบนเรียบร้อยเลยทุกคน ถ้าสมมติว่าเฮาเป็นเจ้าของนาจังซี่ ถ้าเฮาอยากขายจังซี่เฮาก็บอกเขาไว้เลยว่าเฮาเอาไปขายเด้อรถนี่เห็นว่าเออ เพียงแต่เฮาก็ไปรออยู่หม้องตลาดซื้อขายนะแม่ทุกคน เฮาเป็นเจ้าของนาคือเฮาไปรออยู่หม้องตลาดซื้อขายนะแม่อืม รถเกี่ยวปั๊บเขาจะมีรถรับรับข้าวเปลือกให้เฮาเรียบร้อยคือเฮาเจ้าของนาเนี่ยเฮาบ่ต้องไปยุ่งยากอิหยังนำจักอย่างเลยทุกคน บ่แม่นเขาเกี่ยวเกี่ยวแล้วให้เฮาไปขนข้าวเองแบกข้าวเองบ่แม่นนี่ทุกคน เออรถเกี่ยวข้าวคันหนึ่งก็ต้องมีรถกระบะประจำตัวรถเกี่ยวอย่างน้อยๆก็สามคันนี่ทุกคน สามหรือถึงหนึ่งหรือสองคันจังซี่ก็ต้องมีรถกระบะประจำตัวรถเกี่ยวนี่ทุกคนเฮาเกี่ยวปั๊บเนี่ยเขาจะ แบกข้าวขึ้นรถกระบะเขาปั๊บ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  ว่าเจ้าของนาแปลงนี่บ้านอยู่หม้องใดเขาเอาไปส่งฮอดเฮือนมับเลยทุกคน เออ ถ้าเฮาเอาไปขายก็บอกเขาว่าเออข้าวรถนี่สิเอาไปขายเด้อ เจ้าไปถ่ายอยู่หม้องตลาดซื้อขายพุ่นเด้อเออเขาบอกปุ๊บปั๊บอืม พอรถเกี่ยวเขาเกี่ยวเรียบร้อยเขาก็จะมาบวกลบคูณหารว่าค่าเกี่ยวเท่าใดรถขนส่งเท่าใดเออ <laughs> ซุมื้อบัดเป็นไปแนวนั้นค่อนข้างจะสะดวกสบายอยู่ทุกคนแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็เออ มันก็บ่ค่อยเหลือตังค์เนาะมันสบายแฮงหลายเนาะ อืม การบริการมันก็แตกต่างกันไป ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมในนาแปลงนี้ข้างในสุกแล้วทุกคนเหลืองอร่ามแล้วเนาะ แต่น้ำก็ยังหลายเลยทุกคนนี่น้ำยังหลายแล้วข้าวสุกแล้วทุกคนนี่ เราต้องฟ้าวเกี่ยวเด้ทุกคนเพราะว่า ข้าวเขาสุกแล้วเขาหมอบไปกับน้ำเลยทุกคน เขาก็หมอบไปกับน้ำจั่งซี้เราต้องฟ้าวเกี่ยวเด้ทุกคน ถ้าเราบ่เกี่ยวเดี๋ยวเขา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 จะเสียเด้เขาเขาจะเน่าเสียเด้ทุกคน อืม เขาเขาจะเน่าเสียเด้นี่ อืม เราต้องฟ้าวเกี่ยวจั่งซั้นก็ต้องฟ้าวระบายน้ำออกทุกคน ถ้าบ่ระบายน้ำออกเขาเขาจะเน่าเสียทุกคน นี่มาหลังๆนี่ฝนตกฝนบ่ได้ตกอย่างเดียวลมแรงพร้อมเนาะถ้าลมบ่แรงนี่โอ้ย มันก็บ่เป็นหยังเขาก็บ่ล้มแล้วนี่ถ้าลมแรงนี่เขาเขาก็หมอบไปนำน้ำจั่งซี้ พอเขาหมเขาหมอบไปนำน้ำนั่นแล้วจะเฮ็ดให้เขาเขาเขาเน่าเสียทุกคน ก็ต้องระบายน้ำออก ถ้าบ่ระบายน้ำออกก็ต้องเก็บเกี่ยว อืม นี่แปลงน้อยๆจั่งซี้ก็ถือว่าดีเดะทุกคนนี่ เขาก็บ่ค่อยได้มาดูแลหยังมากมายเดะ ไถพรวนปั๊บเขาก็หว่านข้าวถิ่มปั๊บเลยฝนตกลงมาเขาก็ เขาก็ใส่ปุ๋ยปั๊บปั๊บเดี๋ยวก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเป็นนาข้าวอายุสั้นก็ถือว่าง่ายถือว่าสบายดีทุกคนเนาะผมว่า อืม เขาบ่ได้ปักดำนี่ทุกคนเขาหว่านเอาเลย เออ อีกอย่างเขาก็บ่ได้ สมัยก่อนบางเทื่อเขาก็ต้องเอา เอาเครื่องจักรเนาะดูดน้ำขึ้นมามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซุมื้อบ้านผมบ่มีแล้วแบบนั้นทุกคน รอฝนตกอย่างเดียวฝนตกจั่งค่อยหว่านอย่างเดียวเลยทุกคนบ่มีการเอาเครื่องเอาหยังมาดูด ดูดน้ำขึ้นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือสมัยก่อนละ ถ้าฝนบ่ตกก็บ่เฮ็ดมัน เออ เพราะว่าถ้าไปใส่เครื่องดูดน้ำดูดหยังมันจะต้นทุนมันจะสูงแรงโพดเขาว่าบางเทื่อก็แม่นของเขาเด้ทุกคน เฮาดูดละดูดบ่แม่นดูดเทื่อเดียวดูดกว่าเขาจะแตกรวงขึ้นมานี่โอ้ยหมดเงินซื้อน้ำมันบ่แม่นน้อยๆเด้ทุกคน อืม กว่าเขาจะแตกรวงได้ไหนค่าปุ๋ยค่ายาค่าหยังสารพัดสารเพเนาะ อันนี้บ่ค่อยมีนกเด้อทุกคนดีตัวว่าบ่ค่อยมีนกปานใดเนาะเพราะว่า ป่าเขาค่อนข้างรกเห็นบ่ทุกคนน่ะ ขอบขอบหนองน้ำหม้องนี่ป่าค่อนข้างรกแม่นบ่ทุกคน นี่ ก็ยังบ่ค่อยมีนก เพราะอิหยังที่บ่ค่อยมีนก เพราะว่าบ้านผมนี่ส่วนมากเขาเฮ็ดนาเขาจะเฮ็ดพร้อมกันปุ๊บปุ๊บเลยเดะทุกคน ถ้ายามเขาลงมา มาไถหว่านเขาจะลงมาไถหว่านพร้อมกันปุ๊บบ่เกินหนึ่งอาทิตย์เขาจะแล้วพร้อมกันหมดเลยทุกคน อืม พอนี่พอเขาเขาแตกรวงแนวนี่ทุกคนเห็นบ่ นกเขาจะบ่มาค่อยบ่บ่บ่ค่อยมากินปานใดเพื่อนๆเคยสังเกตบ่ ป่ารกรุงรังนี่เห็นบ่แถวขอบน้ำขอบตลิ่งนี่ขอบขอบทุ่งนาจะมีแต่ป่ารกรุงรังแล้วเป็นหยังจังบ่เห็นนกจักโตหรือเห็นอยู่นั่นนิดหน่อยสองตัวสามตัวก็บ่ได้หลายหยังมากมาย เพราะว่าบ้านผมก็เฮ็ดนาพร้อมกันทุกคนยามเขาเขาแตกรวงแตกหยังออกมาเนี่ยแตกช่อรวงออกมาเขาก็จะแตกพร้อมกัน ทีนี้นกเขามีหลากหลายให้เลือกเนาะ นกเขามีหลากหลายให้เลือกทุกคนแบบมาหน้าแปลงนี้เนี่ยสองโตไปหน้าแปลงคุณเนี่ยห้าโตไปหน้าแปลงนั้นเนี่ยสามโตจังซี่ก็เลยเฮ็ดคล้ายๆว่าคล้ายๆนกเขามีหม่องเลือกหลากหลายนะนะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้เออ เฮาก็ได้ผลผลิตค่อนข้างดีเนี่ย ถ้าเฮ็ดสะเปะสะปะเออผู้นี้เฮ็ดเออสิบห้ามื้ออีกเดือนนึงอีกผู้นึงไปหว่านจังซี่ยามสุกยามถอกขึ้นมาถอกไผถอกมันสุกไผสุกมันจังซั่นบ่ค่อยเหลือเด้ทุกคน นกเขาไปกินหมดเลยล่ะอืมถ้าเฮ็ดพร้อมกันเนี่ยผลดีคือนกน้อยเพราะว่านกเขามีหม่องเลือกหลากหลายทุกคน มีหม่องเลือกมีหม่องหยังหลากหลายอืม ก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้ข้าวค่อนข้างดีแหน่หน่อยหนึ่ง ถ้าเจ้าลองไปเฮ็ดผู้เดียวโด่งโด่งมาแม่ผู้อื่นยังบ่ทันได้เฮ็ดจักคน ถึงข้าวเจ้าจะแตกรวงก่อนเขาแต่เจ้าบ่ได้กินดอกถึงเจ้าได้กินเจ้าก็ลำบากแฮง จะต้องไปนั่งไล่รถไล่นกอยู่นั่นล่ะทุกคน ไปนั่งไล่นกอยู่นั่นล่ะว้ายตาย ไปหาไล่นกไล่หยังอยู่นั่นเห็นบ่ ต้องไปซื้อกระโพกซื้อประทัดมาจุดไล่นกตามตาม เห็นบ่บางเจ้านะเฮ็ดนาก่อนเขานะสิเอาผลผลิตก่อนเขาทุกคนผมหลบรถไถก่อนทุกคนผมได้ยินเสียงรถแล่นมาอยู่ ผมต้องหลบรถก่อนจะเขา เห็นบ่บางคนไปเฮ็ดนาก่อนเขาแม่นทุกคนผมหลบรถไถก่อนเสียงรถไถมาทุกคนได้ยินเสียงรถไถมาอยู่ ต้องไปซื้อประทัดมาจุดไล่นกทุกคนเอาตามตามทุกคนคิดเบิ่งไปจุดไล่อยู่เมิดมือเริ่มจุดตั้งแต่ตีห้าจนฮอดสิบเก้านาฬิกาคิดเบิ่งทุกคนว่าก็จะได้ จะหมดเงินเท่าใดกว่าเขาเขาจะสุกได้ตั้งก็เริ่มจุดไล่ตั้งแต่เขาแตกรวง มันบ่ทุกคนตั้งแต่เขาเริ่มแตกรวง พอแตกรวงเรียบ จุดจุดยุงสั่นจูมือคิดเบิ่งว่าพอเฮาได้เก็บเกี่ยวเฮาสิได้เงินได้ทองเฮาสิได้ผลผลิตมากมายส่ำใดแม่นบ่ทุกคนนี่ก็เฮ็ดคือบ้านผมนี่ก็ดียามลงหว่านปั๊บหว่านพร้อมกันปั๊บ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 ไปเลยแม่นบ่ทุกคน ยามหว่านเนี่ยหว่านพร้อมกันปั๊บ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 ไปเลย แม่นบ่ทุกคน ยามหว่านเนี่ยหว่านพร้อมกันปั๊บปั๊บไปเลยอืม ยามเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันแล้วนกอิหยังก็ค่อนข้างน้อยทุกคน นกอิหยังก็ค่อนข้างน้อยแม่นบ่รถไถเพิ่นสิไปนี่ทุกคนไป ไปไร่ไปนาเพิ่นบุกป่าพาดงไป ไปแล้วบุกป่าพาดง ถ่ายรูปถ่ายรูป เออไปไปตามสบายแต่โอ้ยระวังนะระวังนะ
มากินต้มไก่
ฮะ
เอาไก่มาต้มไปกินต้มไก่น้ำกัน
เออตามสบายเลยขอบคุณหลายๆครับ เพิ่นไปนาทุกคน เพิ่นไปนา ญาติพี่น้องกันล่ะทุกคน ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ เพิ่นสิไปนาเพิ่นเอาท่อ ท่อท่อไปฝังฝังนะทุกคน ก็มีลูกน้องมีทีมงานไปนำก็ไปกินไปม่วนนำกันล่ะทุกคน เพิ่นว่าไปนำกันบ่เพิ่นเอาไก่ไปนำทุกคนเพิ่นสิไปต้มไก่กิน เพิ่นจับไก่ไปนำตัวหนึ่งผมว่าผมบ่ไปหรอก มันขี้คร้านไปทุกคน อืมก็สิมีแนวกินแนวนั้นแนวนี้น้ำนั้นน้ำนี้หลายอย่างหลายแนวล่ะทุกคน เออญาติพี่น้องกันล่ะนะขับรถไป เขาสิไปนะเอาท่อไปฝังคล้ายๆจั่งซี้ล่ะทุกคนเขาไปฝังจั่งซี้ทุกคน นี่ นี่ คล้ายๆหนองน้ำหม้องนี้แม่นบ่ทุกคนนี่ข้าวแบบข้าวยังบ่ทันสุกดีแต่ว่าฝนตกมาบักอย่างแรงทีนี้น้ำเขาขังแม่นบ่ทุกคน นี่ น้ำเขาขังเป็นแอ่งกระทะอยู่แนวนี้บ่มีหม้องระบายออกทุกคนนี่บ่มีหม้องระบายออกทีนี้จะปล่อยถิ่มไว้ข้าวเขาก็จะเน่าเนาะทุกคนทีนี้เขาจะขุดร่องนี่ทุกคนขุดร่องมานี่แม่นบ่นี่ ขุดร่องลงไว้พุ่นพูนลงไว้ทางพุ่นลงทางที่ต่ำทุกคนทีนี้เขาจะเอาท่อฝังไว้ให้น้ำเขาไหลออกไปทุกคนให้น้ำน้ำอยู่บนที่สูงนี่ไหลออกไปเขาถึงจะบ่เน่าเมื่อกี้ก็เพิ่นไปแล้วก็สงสัยไปเฮ็ดแนวนี้ล่ะทุกคนคือจั่งผมบอกเพื่อนๆเมื่อกี้เพราะว่าผมเห็นท่อ ท่อซีเมนต์น่ะสามท่อใหญ่ๆยาวๆทุกคนอยู่ท้ายรถไถเพิ่นนะ สงสัยเพิ่นจะไประบายน้ำออกแนวนี้ล่ะอืม สงสัยเพิ่นจะไประบายน้ำออกจากนาเขาเนาะเห็นบ่นาเขาเฮ็ดกว่าจะออกรวงได้ กว่าจะออกรวงได้ก็ใช้เวลาตั้งนานเนาะชาวนาก็รอคอย พอฝนมาตกยามตอนเขาออกรวงฝนตกเรียบร้อยบ่พอ ฝนตก ฝนตกออกรวงเรียบร้อยบ่พอกลับมาอันนี้อีก กลับมามานี่เจอเจอลมเจอลมก็เฮ็ดให้เขาหักเนาะเพราะรวงเขาก็มีน้ำหนัก เขาหักนอนไปกับน้ำเขายังบ่ทันสุกดีก็จะเฮ็ดให้เขาเน่าเนาะจั่งซี้แหล้วชีวิตชาวไร่ชาวนาอืม ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม จั่งซี้ล่ะ แถวบ้านผมแถวนาจั่งซี้เขาเอิ้นนานานาทามเด้อทุกคนเขาเอิ้นนาทามแถวบ้านผมนาจั่งซี้ก็เอิ้นนาทามแต่บรรยากาศค่อนข้างดีเดะสมัยเด็กน้อยมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาตีตั๊กแตนมาหาสะปลาเออ อืมหาสะปลาน้ำบวกน้ำบวกหยังก็เอาไปต้มไปแกงกินก็มีความสุขดีสมัยเด็กน้อยสมัยก่อนทุกคนสมัยทุกมื้อนี้โอ้ย ลองเบิ่งแหม ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วแล้วทีนี้หาคนในนี่บ่มีจักคนนี่ทุกคนนี่ คนในนี่จะเงียบปิดเลยที่มีคนเที่ยวเนี่ยช่วงนี้ก็ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอยู่เนาะลองเก็บเกี่ยวแล้วปั๊บเนี่ย จะหาคนย่างอยู่นี่นี่แทบบ่มีเด้ทุกคนแตกต่างกับสมัยก่อนที่สมัยก่อนงัวควายเต็มไปหมดนั่นล่ะ สมัยนี้มันบ่ได้มีเด้ทุกคน อืมช่วงนี้ยังพอเห็นคนแหน่ก็คือช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอยู่แค่นั้นเอง ก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมมาชมบรรยากาศ ก็ค่อนข้างดีอากาศค่อนข้างบริสุทธิ์แฮงเด้ทุกคน บ่มีสารพิษตกค้างบ่มีอิหยังเนี่ย ที่เขาเว้ากันเว้ากัน มูลค่าการตรวจวัดอิหยังภาษาไทยกลางเขาว่าเออเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ผมค่อนข้างว่าหม้องนี้ค่อนข้างจะอากาศจะบริสุทธิ์เด้บ่มีควันรถบ่มีหยังมีแต่ต้นไม้กับเสียงลมทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่เสียงลมพัดวิว วิววิว เห็นบ่ ได้ยินแต่เสียงลมพัดวิววิวเย็นสบายเด้ทุกคนอากาศค่อนข้างดีเลยล่ะทุกคน อืม ช่วงนี้เขาก็เริ่มไปนากันแล้วล่ะทุกคน นี่ที่ผมเห็นนี่ก็ยังถือว่าบ่หลายทุกคนก็เดินมาทางนี่เขาก็มีเส้นทางหลายเส้นบางคนเขาก็ขับรถมาทุกคนเขาบ่ได้มาทางนี้เดี๋ยวอู้น เขาขึ้นไปทางตลาดตัวอำเภอทุกคนเขาก็อ้อมออกซ้ายไปทุกคนถนนค่อนข้างดีเนาะ อันนี้เป็นถนนทางลัดซื่อๆทุกคนเป็นทางลัดซื่อๆเขาจะใส่งานเฉพาะนี่ล่ะฤดู ฤดูหว่านข้าวฤดูปักดำแล้วทุกคนก็ฤดูเก็บเกี่ยว ถ้าฤดูปกติทั่วไปก็บ่มีไผเที่ยวเลยทุกคนแถวนี้จะเงียบเชียบเลยล่ะทุกคน อืม แล้วก็เป็นทางของไอ้ คนต่างถิ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหยังมา มาหาขุดมันแหน่ อืมซั่นก็มาหาปลาแหน่มาเขาก็ขี่รถมาตามนี่แล้วเขาก็จำทางจำหยังได้เนาะคนใดเขาเคยมาทุกปีเขาจำเส้นทางใดเขาก็มาของเขาทุกปีละ เออ ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม ชมบรรยากาศ วิวทิวทัศน์อิหยังไปเพิ่นๆตามภาษาจั่งซี้แล้วไปสีชีวิตคนบ้านนอกคอกนาเนาะทุกคน ผมก็ไปตามภาษาตามเรื่องตามราวของผมนั่นล่ะ สั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม